ปลาดุกติดค่ะ เอาขึ้นได้บ่น้อ ฝนตกปลาดุกกินนะ
ดำปืดเลยเห็นเป็นโตเป็นโตเลยครับปลาโอ้มันบ่แม่นหน่อยๆเลยแต่มันบ่ลงกินเหยื่อแม่ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาตกปลานะครับมันนี้วันหยุดอยู่หลังคลองนี่แหละครับคลองประเวศบุรีลมเพื่อ เขาก็มาหอดครับ กำลังเสกทุนอยู่ตอนนี้ ทิ้งริ้วสองขั้นครับมัน จะเที่ยงแล้ว แต่ว่าคือฝนสิตกนี่ครับ ตอนนี้ พอกำลังเสกทุน มันนี้ผักตบบ่มีครับมุม ไม้เก่าที่ตกคู่มือแหล้วครับ แต่ว่ามันแปลกแต่มันบ่มีผักตบอยู่ช่วงหนาสิครับน้ำมันขึ้นหลายอยู่เด่นเขาเจ้ามาหลอกคลองเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ มาเลยครับเดี๋ยวผมลงเหยื่อก่อนครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะ เขาก็ลงเบ็ดคนละใหม่ครับกระพร ฟังตรงคำเขาจะเอามาขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับ น้องๆนักศึกษาเอิ่นสั่งก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ครับ นี่ทุนผมอยู่นี่ ตอนนี้ผมยังใส่เหยื่อขนมปังฟาร์มเฮาอยู่ครับบ่ได้ผสม ไผ่เขียวจินดามณีเลยครับ ลองเบิ่งฟาร์มเฮาอย่างเดียวก่อน จักเป็นจังไดดอกครับมื้อนี้ บ่ได้มา2 อาทิตย์แล้ว วันหยุดบางทีครับฟ้าก็ครึ้ม นี่ครับพี่น้องผมผสมไผ่เขียวแล้วตอนนี้ ไผ่เขียวจินดามณีนะครับ เกี่ยวขนมปังเราไผ่เขียวอุ้มไว้ บ่ได้แนมเบิ่งหมวกไปมันคือหยกเหรอครับ ลองเบิ่งครับมันเงียบเงียบอีหลี มื้อนี้ จักจะเป็นจังได บ่ได้มา2 อาทิตย์เนาะมันก็สิธรรมดาแล้วครับปลาเคยเข้าพอผมมาคู่อาทิตย์อาทิตย์แล้วมาหยุด2 อาทิตย์ พ่อนยกแล้ว ผักตบก็ไหลมาเลยครับพุ่นไหลมาแต่ทั้งพุ่น ว่าหมู่เขาเจ้ามาแล้วเว้ยครับพุ่น หมู่ฝั่งทั้งพุ่นเขาเจ้าตกหน้าดินครับ โอ้อยู่ฝั่งทั้งคณะเกษตรของเทคโนครับ วังหนึ่งหันเขาเจ้าบ่มาตอนบ่ทันเห็นมาเนาะตอนผมมาฮอดที่แรก แต้มแรกของพ่อนเป็นถุงพลาสติก <laughs> ครับลุ้นลุ้นลุ้นครับมื้อนี้สิเป็นจังใด ผักตบมาอย่าแว่เด้อพูดเลยไหลน้ำคลองเลยอย่าแว่เข้ามาขอบฝั่งเด้อ ผมวัดไป 3-4 เทื่อแล้วเด้ครับ มันบ่เกาะ มีตัวหนึ่งเกาะปลาตะเพียนฟงดงขึ้นมาเทิงน้ำโอ้ยหลุด ก็เสียดายแฮง20 นาทีแล้วยังบ่มีแต้มแรกอยู่ครับ มองหันกระถอนแต่ว่าผมค่าแนมเบิ่งของพ่อน ฝนลิ้นไว้บาน มองหันกระถอนคือจนฮอด ทุ่นดำนะครับ ตัวลอยนะครับ วัดบ่ทันง่วงมาอีกเทื่อนึงโอ้ย เข้าเลยเด้ครับนี่ปลานี่ทุนผมนะ มันสิได้วัดบ่เท่านั้นแหละ ตะเพียนนะครับเขาอย่างนี้ขั้นแมน ฝนเริ่มลิ่นนะครับฝนเริ่มลิ่นแล้ว อย่าลิ่นแห้งเด้อ เอาบ่ครับตะเพียนครับตะเพียน แต้มแรกมาแล้วโอ้ เอาขึ้นมาก่อน แต้มแรกของผมมาแล้วพี่น้องปลาตะเพียน นี่ครับก็บ่ใหญ่บ่น้อยนะครับเนาะ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้องโอ้ยวานสิบ่ได้ง่าย นั่งอยู่สิ20 กว่านาทีพุ่นละมั้งท่านบอกว่าหลายกว่าหัน จุ๋ม เรียบร้อยครับแต้มแรกลงน้ำแล้ว ใส่ออกซิเจนให้เพิ่นกัน มีออกซิเจนแบตเตอรี่นะครับเนาะ ผมไปซื้อมา ใส่ถ่าน แบตเตอรี่ผมใส่นี่ครับถ่านนี่ครับถ่านวิทยุเขาเนาะ อยู่นี่แหละครับ ตามหาแต้มต่อไปครับบัดนี้ ออยอีกแล้วครับทั้งนั้น ขั้นน้ำพ่อนใส่เหยื่อปลาดุกนะครับ กับขนมปัง ผมใส่ไผ่เขียวจินดามณีกับขนมปังครับเกี่ยวขนมปังแล้วไผ่เขียว หุ่มครับ ของพ่อนกับเขาอยู่ครับวัดบ่ติด ฝนลิ้นเลยเด้ครับพี่น้องเอ้ย ลิ้นได้ห้ามตกแห้ง บ่มาเป็นฝูงบ่นอตะเพียนตัวนั้น โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็ได้ตกได้ชั่วโมงเดียว บางทีนะครับผักตบมาล่ะ มันไหลมาแต่ตั้งพุ่นล่ะ มันบ่แบกเข้ามาไข่อยู่เบิ่งโลดครับสิบ่ได้ตกปลาอะไรจักหน่อยนี่ ยามใดแล้วผู้ยังบักไก่หนึ่ง โอ้ยตะนายแล้ววะ มันก็ได้ปลาตัวเดียวนึง ฝนตกบ่ปานใดดอกอันผักตบนี่ดีครับ โอ้อุปสรรคหลายอีหลีมื้อนี้ เรียบร้อยครับพี่น้องฝนตก หลบทางให้ฝนจักบาทกัน โอ้ยอย่าพลิกเข้ามาเด้อมันตันอยู่นี่แหละเด้อ นะฝนตกเศร้าว่ากันไหมครับ ผลงานเพิ่งมี แต้มเดียว นี่แหละครับตะเพียน คันบ่มีหมู่ก็สิได้ปล่อยมันล่ะครับมื้อนี้คันบ่ได้ตกต่อ สู้คักขนาดครับ พี่น้องเอ้ย ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นได้ฝนก็ได้ ลมพันมีอันน้อยอันเดียวครับมื้อนี้เลยให้พ่อนยืน ผมก็เลยถอยลงมาอยู่นี่ ห่ม เฮือนครับ บ่หันปลาตอดเทื่อหนึ่งแล้วพ่อนวัดบ่ติดครับฝนตกๆนี่แหละ
ปลาดุกติดค่ะ เอาขึ้นได้ปะน้อ ฝนตกปลาดุกกินนะ ยังอยู่บ่ค่ะ
ไม่รู้
โอ้ตัวบักใหญ่เลย ระวังนะคะ ว้าว โอ้โห
โอ้
หลุด เรียบร้อย
มันของอันนี้แม่ โอ้คือเสียดายแล้วเอาขึ้นมาเลยว่าของเบ็ดขั้นเจ้าของ
<laughs>
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ อุตส่าห์ตากฝนไปเอาแม่ โอ้พี่น้องครับลงมาอีกแล้วครับยามันเถอะ ว่าหันนี่มันขาดครับหมากเบ็ดขาดเลย โอ้ยมันบอกก่อสายหลีดขั้นนี่มันก็สิขึ้นอยู่ครับว่ามันขึ้นแล้วผมดึงมาปุ๊บผมแล้วฝืนมันงัดมันหลุดปึ๊ดเลยมันขาดพอดีเลย มันหันนี่เงี้ยนี่เด้ครับเงี้ยไผ่เขียวเลยครับไผ่เขียวจินดามานี่ก็ขนมปังเนี่ยปลาดุกกินว่าหัน ฟม ฟมยางฟมยางโอ้เอาใหม่นะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ลุยกันใหม่ครับท่ามกลางสายฝนครับมื้อนี้ ซุ่มเย็นขนาด <laughs> ตากฝนขนาดได้นี่ลมพักลมอยู่ทั้งใน พี่ขั้นเบ็ดอยู่พี่ครับ เอาต่อไปครับขามันติดอีกเนาะ นี่ครับ ขั้นปลาคอได้ครับกินเงี้ยอันนั้นได้ครับนี่ใส่เดือน ฝนตกเศร้าได้ฮอดปลาคอเหมือน เงี้ยใส่เดือนนะครับ ปลาคอหน่อยก็ปากเลยครับ ลงเหมือนน้ำปลาตะเพียนแล้วกันเนาะ อย่ากระโดดออกมานะสองแต้มนะครับมื้อนี้มีปลาแปลก โอเค โอ้ยพี่น้องแต้มสามเลยครับนี่เป็นปลานิ่นกินจม กินจนอันนั้น ปุ่นหมากเบ็ดอยู่บักเลิกหนึ่งครับ แต้มสามครับพี่น้องมาจนบ่ายสองกว่าแล้ว แต้มที่สองเป็นปลานิลครับพี่น้อง กำลังเรื่อยๆครับ
มาเด้อทางนี้ก็กินข้าวเด้อค่ะ
<laughs> ไปซื้อเขามากินครับพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่จนบ่ายสองกว่าแล้วมั้งเนี่ย
หิวข้าว พร้อมกันเด้อค่ะ
นี่บรรยากาศสภาพไม้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับเพราะว่าผักตบมันลอยมานะครับเนาะไป ลุยกันต่อครับให้ป้อนกินข้าวกันณเวลานี้บ่าย 3:15 นาทีแล้วครับ เบ็ดใส่เดือนผมเอาไปไว้ฟังพี่แล้วครับบ้าน หน้าไม้ไปตะเบิงแล้วครับมันพัดไปไกลแล้ว เบิ่งครับ มันเริ่มพัดหนีแล้ว ที่แรกเต็มอยู่หม่องนี่ เขาก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับน้ำมันไหลเนาะมันก็ล่มพัดไปเนี่ย ผลงานยังมีซ้ำเก่าครับ
ทุนได้ทุนยกเบิดแล้วทุน
มันยุบ ผลงานยังซ้ำเก่าครับ ตะเพียนหนึ่งนิลหนึ่งแล้วก็ปลาคอหนึ่งครับปลาช่อน ผมกำลังนำกันครับปลากำลังลอยครับแดดกำลังมา พี่น้องเอ้ยตอนนี้ 4:30นะครับ ก็ยังคือเก่าครับ ได้ซ้ำเก่า3ตัว มิดอิ่มซิมอยู่ ตอด2 บาทอยู่วังหันผมวัดบ่ถึงนะครับเนาะ แดดก็ เขาก็สิเริ่มมีจักหน่อย คือเงียบแต่ดูครับปลาลอยเต็มหน้าน้ำเลยครับน้ำมันนะในบ่อแนม ในกล่องบ่เห็นดอกคือ ตอนแนมไปน่ะดำปื๊ดเลยเห็นเป็นโตเป็นโตเลยครับปลาโอ้มันบ่แม่นหน่อยๆเลยแต่มันบ่ลงกินเหยื่อแม่ น้อยก็สิยอมแพ้มันแล้วล่ะคือครับมื้อนี้ มิดอิ่มซิม ปลามันบ่แม่นน้อยๆครับมันลอยเต็มน้ำนั่น เบิ่งบรรยากาศลมเย็นๆครับ ตอนนี้ ยังปลาเล่นทุ่นผมนี่เด้ โอ้ วัดตามค่อยๆเลยครับ โอ้คำมามีอาการนะครับผมพ่อ ทำได้แล้วอันนั้นคือมะกอดูนั่นเห็นบ่ครับ เศษผักตบมะกอจอย ทุนตอกขึ้นตอกลงอยู่บางหันครับแต่มันตอกคอย เห็นบ่เป็นตะปลายสมๆ ยังอยู่อยู่ครับยังอยู่ยังชุบชุบชุบ มันหลุนครับมันหลุนมาใหม่นี่จะได้บ่นิ้วคือใหม่ที่สองนะครับ อีกใหม่หนึ่งใหม่ที่สามจะพากันเศร้าแล้วครับว่ายุ่นสามใหม่ มันยังอยู่
ยุบ
มันตอกสั่นบ่พอสีวัดครับ
ปลาหน่อยคือ เจ้า เอาขึ้นได้บ่เจ้า
นอนอยู่ข้าง ไม้กอมัน ทุน โอ้ยเงียบจ้อย มันจะเห็นพรวัด เอายังอยู่อยู่เว้ย
วัดตัว
โอ้ยเบิดมือบ่ได้เพิ่นละเงียนติละครับ
<laughs> สิได้ผิดกัน
<laughs> สิผิดกันย้อนผู้หนึงบ่ได้ปลาอยู่ครับเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไม่สุดท้าย มันที่5 โมงแล้วครับ แม่นอยู่มั้ง4 โมงเท่าใดด้วยแล้วนี่4 โมงสิ 40แล้วครับ ปลาบ่ค่อยกินดีครับมื้อนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหมานว่าแต่ได้มานะครับเนาะวันหยุด บ่ได้มา2 อาทิตย์แล้วครับ บ่ได้มาตก2 อาทิตย์แล้ว
แล้วก็ไปเลาะหา
ก็ไปรอห่างเปลืองเงิน เสี่ยงโรค เลยพากันมาหยุดตกปลาที่แหละครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่กดติดตามฝากกดติดตามช่องนำแหน่เด้อ ช่วงนี้ก็สิได้มีแต่ตกแต่ปลานี่แหละครับทุกวันหยุด
ไปบ่ได้ดอกย้านช่วง
บ่ค่อยได้ไปไส
มาอีก มาอีกระลอกสองอยู่
หัวลงก็คือตัวละครคือยังโยกตัวละคร สองตัวก็คือสิได้ไปปลาสามตัวสามตัวสองสามตัวก็สิไปแกงใส่น้ำไม่สมนี่ดอกเด้อ มาครับไม้สุดท้ายครับไม้สุดท้าย
ฝนก็สิมาลมแรง
ฝนก็สิมาเอาเป็นไส้เดือนครับไม้สุดท้ายมันเหลือตัวหนึ่ง ปลาบ่ได้เพิ่มนะครับพี่น้องเอ้ย
นี่นะพอบ่
ไป ลงไป หมายสุดท้ายครับ ฝนมาแล้วครับ มาแบบเร็ว เดี๋ยวผมเก็บขั้นของผมก่อน นี่แหละครับพี่น้องผลงานมันสามตัว พอได้มาตกครับ บ่หมานดอกแต่ว่าก็ใครก็บ่ได้ปลาผู้อื่นจะไปแกงเส้นน้ำไม่สมครับ พอได้กับข้าวเช้ามื้ออื่นหนึ่งคาบเลยครับที่ทำงาน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมครับ เก็บของแล้วล่ะผมขึ้นบ้านแล้วครับบ้านนี้ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ เก็บผักอีตูไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนำครับ มึงพายุกำลังมาครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ